อาจิน โคสดาเย่ นี่ค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาหาชุดวันฮาโลวีนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปปาร์ตี้กันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าครอบครัวเจจะแต่งตัวเป็นอะไรนะคะ ร้านอยู่ทางโน้นนะคะ ก็จะเป็นร้านที่ pop up ขึ้นมานะคะ พอหมดเทศกาลฮาโลวีนเขาก็จะไปนะคะ อ่า ก็จะเปลี่ยน location ไปเรื่อยๆนะคะ นี่คนเริ่มมาแล้วนะคะ คนเริ่มเยอะนะร้านนี้ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสองสามวันก็เป็นวันฮาโลวีนนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านขาย costume นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ของตกแต่งต่างๆนะคะ <laughs> So cute. <laughs> มาวิเซ็ต เขา <laughs> เขาให้กลัวตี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 เนอะ
Door. Oh, here's something. Ready? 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 You ready?
ตกใจ ตกใจ
It's okay.
ไอ้น่ากลัว
Prey on you.
ที่นี่ก็ขายของเยอะแยะเลยนะคะ มีแต่สวยๆ แล้วก็น่ากลัวด้วย อ๋อเลยเหรอ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงเลยนะคะ <laughs> ดูน่ารักมากเลยค่ะ นี่ อยากแต่งเป็น <laughs> เป็นขนมปังนะแพ็คคู่นะคะ นี่ <laughs> น่ารักมากเลย นี่นะ นี่ อยากจะเป็นคนคุกก็ได้นะคะ น่ารักมากเลย นี่ ตำรวจสาวก็มีนะคะ นี่ แล้วก็มีหัวขโมยนะคะ เข้ามาสักพักน้องออสซินก็ชินนะคะ คันนี้แล้วก็วิ่งเล่นเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคืนนี้เจกับมาวินจะเป็นอะไร
Move. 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 Okay, okay. All right, all right.
ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะแต่งหน้านะ ก็ดูจะใหญ่ๆเนาะ เออ คือเจเป็นคนตัวเล็กนะคะ เก็บแล้วนะเนี่ย เจเป็นคนตัวเล็กนะ นี่ก็เลยใหญ่ไปหน่อยนะ เดี๋ยวทำแต่งหน้าทำผมนะคะ ก็น่าจะดูดีขึ้นมาอีกหน่อยนะ ตอนไปลองที่ร้านคือแบบไม่สวยเลยนะคะ ไม่สวยเลย อืมนี่นะคะ นี่เจก็ซื้อแบบนี้มาด้วย นี่ดูนะ ติดไปเลย โอ้โห ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวนี้ก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ส่วนมากก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ นี่ เจก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมอาหารไปงานปาร์ตี้กันนะคะเจก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็เอาแมลงมุมมาตกแต่งนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ดูเป็นวันฮาโลวีนมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปงานปาร์ตี้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศจะเป็นยังไงนะ <laughs> เจจัดเต็มอยู่คนเดียว มอวิ่งกับน้องอาซินยังไม่ได้ใส่นะคะ เพราะใส่ง่ายๆเนาะ ของผู้หญิงก็มีแต่งนงแต่งหน้าขึ้นมานะคะ นี่วันนี้นี่จัดเต็มมากๆนะคะ